สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on TV นะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 46 นะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าบูธของรถยนต์ MINI นะครับ แล้วก็ BMW แล้วก็ทางนู้นก็เป็น Ford และ Zeekr เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปชมว่าในแต่ละบูธนี่จะมีรถอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เชิญตามเลยครับ อันนี้ค่าย MINI นะครับ นี่ค่าย MINI นี่ครับ MINI JCW นะครับ อันนี้ก็รถไฟฟ้าของ MINI JCW นี่ครับคันนี้ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 400 กิโลนะครับ 400 กิโลเมตรนะครับนี่ 138 วัตต์อาวต่อกิโลนะครับ นี่ครับ John Cooper อันนี้ John Cooper Works นะครับนี่รถไฟฟ้า 100% นี่ก็อีกคันนะครับ All Electric Mini JCW Aceman นะครับ Aceman นี่ครับ รถไฟฟ้า 100% MINI ก็มีรถไฟฟ้า 100% ครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,269,000 บาท ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 387 กิโลเมตรนะครับ 87 กิโลเมตรครับ คันนี้ก็ John Cooper Works เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ราคา 2,609,000 บาท นี่นะครับ MINI JCW โหดูครับไฟท้ายสวยมากเลยครับ ไฟท้ายสวยมากนะครับ John Cooper Works นี่ครับ Cooper รถไฟฟ้า 100% ครับ เดี๋ยวนี้นะครับ คนก็มาดูรถไฟฟ้ากันเยอะครับ นี่ก็เปิดประทุน JCW Convertible เปิดประทุนครับ John Cooper Works เหมือนกันครับ นี่เปิดประทุนอ๋อนี่ John Cooper Works ทั้งหมดเลยนะครับนี่